ไม่จบไม่สิ้นนะคะซ้ำปะ
ซ้ำ
ซ้ำกูว่าซ้ำแน่นอน
ซ้ำอีกแล้วอ่ะ
ว้า
แย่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 
เลิก เลิกแกะแบบจอย
แต่หน้าไม่จอย
ๆน่าจะซื้อมายกกล่อง
ตัวที่พี่ดิมไม่อยากได้
ไม่ใช่วันของเรา
มันจะบอกให้เลิก
อ๋อโอเคโอเค
เลิกสุ่ม
มันไม่ใช่วันของเรา
เดี๋ยวมันต้องมีตัวดีๆอยู่ในนั้นแน่เลยวะ
เราได้ secret ปะ
Secret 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 สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดียเอง กลับมาคลิป Unbox EP 3 แล้วนะคะสำหรับ
EP 10
Pop Mart มันงอกมาเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่เราพาเขาเข้าวงการนะคะ เขาก็งอกค่ะ
คือจริงๆเราจะไม่ได้ง้อแต่ว่านางก็โทรไปพี่ดีวันนี้จะไปเซนเวิร์นะไปดูว่าเผื่อมีอะไรแต่ว่าวันก่อนนางก็ส่งรูปมาเป็นผีน้อยแคสเปอร์ซึ่งคนที่แบบหลอนๆอย่างเราอ่ะ
อย่า
ก็ชอบอะไรฮาโลวีนอยู่แล้วเราก็เลยแบบมันน่ารักก็เลยแบบซะหน่อยยังไงซื้ออันนี้ให้เดียอีกตัวหนึ่ง
เดียอยากได้ตัวนี้ตัวเดียว แล้วพี่ดีมีการพูดว่า
แต่ไม่รู้จะได้ไหม
งั้นก็ซื้อไหม ซื้อเอาไหม <laughs> เพราะอยากได้แค่สลีป
หมายถึงว่าซื้อเอาที่ไม่ใช่สุ่ม
เออ
แกะมิกกี้เมาส์ก่อนไหมเพราะว่า
แกะมิกกี้เมาส์
เราลุ้นว่าเราซื้อ
ไม่ให้ซ้ำ
เรามีซื้อไปแล้ว4ตัวซ้ำ1 ซ้ำตัวสโนว์ตัวเดียว4ตัวซ้ำ1
อ๋อซ้ำ snow ห้ามมี snow กับ สีเขียวอะ เลมอน
เพราะเนื่องจากเราซื้อไปแล้วแล้วมันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะมีความซ้ำเพราะฉะนั้นเราจะเป็นการ
เช็คการ์ดเพื่อที่เอาไปขายต่อได้
เช็คการ์ด อันนี้คือด้านหลังอันนี้คือด้านหลัง ด้านหลัง
5 4 3
ซ้ำปะซ้ำ
เฮ้ย เราควรรอบเดียวจบ
ซ้ำเนาะทุกคนทีนี้ก็จะไม่จบมิกกี้เมาส์ละเพราะว่ามันซ้ำตัวต่อมามาลุ้นกัน ว่าจะซ้ำไหมตัวที่เราอยากได้อะจริงๆมีแค่ตัวเดียว ยังไม่ได้สักทีคือตัวที่มันคลุมผ้า
แต่หนูมั่นใจมากเลยนะรอบเนี้ย
มั่นใจคราวที่แล้วก็มั่นใจอ๋อซ้ำ ซ้ำกูว่าซ้ำแน่นอน
ซ้ำอีกแล้วอ่ะ
ว้า ขายให้หมดทุกคน
ไม่แล้วประเด็นคือ ตัวเนี้ยได้แล้วแต่ลืมไปแล้วอ่ะลืมนึกถึงตัวนี้ไปเลยว่าได้แล้ว
ซ้ำสามตัวทุกคน
แย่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 
เลิก เลิก เอาอะไรกันดีแคสเปอร์ไหมเอามา
แคสเปอร์แคสเปอร์เลย
อันนี้คือเป็นตัวนี้ที่เราอะอยากได้คือตัวน้องที่มันคลุมผ้าเพราะว่ามิกกี้เมาส์คลุมผ้าเราไม่ได้ละ เราก็เลยอยากได้แคสเปอร์ที่มันคลุมผ้าแล้วเราจับไปอะมันมีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่จะได้ตัวคลุมผ้าแล้วตัวไหนที่พี่บอกว่าของเป็นคลุมผ้าแน่ๆ ตัวนี้ เดี๋ยวเรากับเดียแกะพร้อมกันเลยเราซื้อคนละอันนี้คนละกล่อง
โอเคมา
ถ้าไม่คลุมผ้ากูคากากเลย
เพราะมั่นใจมากว่าเป็นคุณค่าเอาการ์ดก่อนนะ
ดูแล้ว
ไม่หนูไม่รู้มันเป็นด้านหน้าหรือด้านหลัง
เดี๋ยวต้องคว่ำกล่องเนี้ยแล้วเปิดอันนี้คือจะเป็นด้านหลัง เฮ้ยไอ้เหี้ยกูด้านหน้าไปไหนไม่ใช่ด้านหลังด้านหลัง
เชี่ย อันไหนด้านหลังอันนี้ด้านหลัง
ด้านหลัง อันนี้ด้านหลัง เฮ้ยทำไมมันไม่เหมือนกันนะ เฮ้ยหรือว่าอันนี้
บ้าอันนี้ด้านหน้า
เชี่ยแล้วกูไม่ได้มั่นใจมากมันตัวเดียวกันปะ
ไม่ใช่ แต่มันไม่ใช่ผ้าคลุมทั้งคู่เลยอ่ะ
มัน มันมาก
มันต้องมีผ้าคลุมในเนี้ยสักตัว
มันมากทุกคนมันมากมันมากถ้าเราได้ตัวสอง
มันต้องมี ผ้าคลุมไป
เก็บไว้ก่อนอันไหนที่เดียเลือกให้พี่
อันนี้เดียเลือกให้
เดียเลือกให้
แต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นผ้าคลุม
เป็นอะไร ก็แล้วแต่ตอนนี้เปิดมาสองตัวเป็นตัวที่เฉยๆ
หนึ่งสองสาม อะไร ตัวที่พี่ดิมไม่อยากได้ หนึ่งในตัวที่พี่ดิมไม่อยากได้
เนี่ยสามตัวแล้ว
วันนี้มันไม่อยาก
ไม่ใช่วันของเรา
มันจะบอกให้เลิก
อ๋อโอเค
สุ่ม
มันไม่ใช่วันของเรา
เดี๋ยวมันต้องมีตัวดีๆอยู่ในนั้นแน่เลยวะ
โอเค เราเปิดแบบจอยๆไม่หวังแหละไม่หวังอะไรเลยเพราะว่าสี่ตัวที่ผ่านมาไม่ใช่ตัวที่อยากได้เลยสักตัวแกะแบบจอยๆ
แต่หน้าไม่จอย
อุ้ย ไม่ใช่
อันนี้น่ารัก
แต่ไม่ใช่ตัวที่อยากได้
แต่อันนี้น่ารัก
แต่อันนี้โอเคเป็นตัวสเก็ตบอร์ดอยากได้เหมือนกันอยากได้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 เปิดไปเลยพร้อมกัน
น่ารักน่ารักน่ารัก แต่เดี๋ยวค่อยลากใบนะ
อ๋อลากไปคืออะไร
แบบค่อยๆลากใบออกมา เดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ยหรอ อยู่รีบมาก ไม่ลุ้นอะไรแล้วหรอ
โปรแล้วโปรแล้วข้างนี้ข้างนี้ เอ้ามันเปิดเอ้าเหี้ยตัวเดิม
อะไรอ่ะ
หนึ่ง
แล้วมันมีตัวเดิมได้ไงอ่ะ
สองสาม ก็มันมาจากสองกล่องเหรอ โอเคตัวที่อยากได้โอเคจริงๆมันไม่ต้องซ้ำก็ได้แต่มันดันซ้ำไง
ได้
ทีนี้เรารู้แล้วว่าการสัมผัสอ่ะมันไม่มีอ่ะตัวสุดท้ายแล้วทุกคนเราอย่าไปตั้งความหวัง
จบ
อันนี้มันจะต้องไม่ซ้ำกันห้าอันเนี้ยเพราะว่ามันมาจากกล่องเดียวกัน
งั้นแสดงว่ามันไม่แน่นหรอ
ไม่รู้เราไม่รู้เลยเอางี้ยังไม่เปิดเดี๋ยวพี่ขอสัมผัสจากถุง
ขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะ
ไม่ใช่ผ้าคลุม แต่เป็นตัวไหนไม่รู้แล้วก็ไม่ใช่
texture มันเป็นยังไง
ห้องอาบน้ำ
texture มันเป็นยังไง
ไอติมปะไอติมแน่เลย
หัวใหญ่ๆไอติม
ไอติม ไอติมเป็นตัวที่อยากได้ถ้าใช่ไอติมก็คือ
ไอติมน่ารักน่ารัก
โอเค แต่ที่เหลือไม่มีน่าจะซื้อมายกกล่อง
มันก็เป็นอย่างนั้นแหละมาแม่วันไหน
<laughs>
อ๋อวันแรกดิไม่ชอบวันนี้ไม่ใช่หรอ
เราเดือ อ๋อตาช่างตาช่าง
โชว์รถไฟ แล้วเกี่ยวอะไรกับตาช่างอ่ะ
ก็ผีชั่งน้ำหนักไม่มี
อ๋อ zero เฮ้ยความหมายดี
เดียเปิด พี่เลือกให้ดี พี่ซื้อให้
อันนี้ พี่ดิมเลือกให้ขออนุญาตพักเบรกแป๊บ
พี่ก็เลือกให้ คนยิงข้าวอันนี้เมนูของที่นี่เซ็นทรัลเวิลด์ไม่รู้ที่อื่นมีไหมโมโม่แบบ à la carte ก็คือเป็นซุกิยากิ
อุ้ยน่ากินนะ
แบบ หม้อ
โอ
เนื้อ
้ เนื่องจากเรายังไม่ได้อันที่ถูกใจนะคะดิฉันก็เลยจะซื้อให้นายอีก2กล่องอันนี้ซ้อม
ครบแล้วนะของขวัญคริสต์มาสอ่ะ3 กล่องก็1,000
ก็ด้วยกันไงครบคู่ก็จบเพราะไม่มีใครมีตังค์ซื้อ
ก็จบแล้วไงครบ พอแล้วเลิกพออันนี้คืออะไร
ไม่แล้วแต่คริสต์มาสหนูไปฮ่องกงนะไม่เอาแล้วหรอ
มีศรัทธาก็ซื้อมา
อ่ะ ดูใช้คำพี่ดีมแล้วถ้าหนูมีศรัทธาซื้อมาพี่ดีมซื้อให้หนูด้วยได้ปะ พี่ดีม
พี่ไม่ค่อยมีศรัทธาเท่าไหร่ช่วงนี้ อ๋ออันนี้จะหนักที่ตูดมันจะเป็นพระจันทร์
เอาแบบให้ไปแล้วห้ามซ้ำอีกนะ
อันนี้คือจะ stable อุ้ยเนี่ยเห็นปะมันหนักไม่เท่ากันจับหัวจับท้าย
เอาไปเดี๋ยวเขาปิด ได้ยัง
คิดเงินดิ
เดี๋ยวค่อยมาเปิดต่อนะทุกคน เดี๋ยวไปจุ่มเพิ่มกันเปิดมาตรงนี้เลยทุกคน ทีนี้เช็คการ์ด
เดี๋ยวให้ลูกค้าแงะเอง
ของอันนี้ของพี่ดีม
กรีดดังๆเลยนะลูก
เฮ้ย
Secret
มีแล้วยังตัวเนี้ย
มีแล้ว ซ้ำอีกแล้ว แต่น่ารักดี เรามีความหวังในดีหน้าเราไม่มีความหวังเลยอะ อันนี้คือตัวที่อยากได้ค่ะ
โอเค
ค่ะ
จบ
จบเจ้าไม่เราหรือสบายใจแล้วนะ
เจ้าจบเจ้าเลิก
เลิก
เลิก เลิกสุ่ม
เลิกสุ่มแคสเปอร์
เนี่ยเราอยากได้มากเราก็เลยจะมาแกะของจริงให้ดู ซึ่งจริงเราอยากได้อีกตัวหนึ่งคือตัว
อาบน้ำ
อาบน้ำ
น่ารักมากอันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักมา ก มันเบามากค่ะทุกคนตัวนี้เบามากนะจ๊ะอย่าไปหลงเชื่อความว่ามันใหญ่
เออ
มันเบามาก
มันไม่หนักเลยมันเบา
เอาไปให้ดูใกล้ๆแต่สีสันคือน่ารักมากแล้วมันก็จะถือผีน้อยตัวสีเหลืองตรงนี้
colorful
ได้ปะ
อยากได้แต่ว่าไม่เป็นไร พี่เอาไปเถอะได้ซ้ำมาหลายตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่ให้
อ๋อจะไปมาแล้วก็เปิดของเดียได้ตัวไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวสีแดง
พี่หลังจากที่พี่เปิดมาหลายกล่องพี่เดาว่าน่าจะเป็นตัวสเก็ตบอร์ดอะ เฮ้ย เฮ้ย คุณถึงว่า ภายใน2 วันเราได้ secret มา
Secret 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 แต่นี่หนูจับเอง
ขอ
เอ้า
เออนี่เดียว
เอ้ยก็มีเด็ดคนละตัวดิ
เออ ถึงว่ามันไม่คุ้นเลยไงมันไม่คุ้นเลยไง ยิว
เฮ้ยมันต้องสวยมากแน่เลย อุ้ยทุกคน ตอนแรกจะไม่กลับไปเอาแล้วนะอุ้ย
อุ้ยเดีย
อุ้ย
อุ้ยน่ารักมากอุ้ยขอดูหน่อยขอดูใกล้ แกะเลยปะ
ได้แกเลยเฮ้ย คนอะไรมันจะมีดวงขนาดนั้นวะ
secret สอง
วันหลังหนูไม่อะไรแล้วหนูเอาเซนส์ตัวเอง
มันเป่ายังไงเหรอลูก
เฮ้ยระวังจะพังนะเฮ้ยมือดีมากเลยอะ
น่ารักมากน่ารักมากแบบ 300%
น่ารักนี่นะคะการ secret เป็นอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้
เออ เพราะว่าเมื่อกี้ลองเขย่าดูแล้วอะมันไม่รู้เลยว่าเป็นตัวไหนแต่ว่าพี่แบบมันโล่งๆอาจจะประมาณตัวที่มันเป็นไอ้สเก็ตบอร์ด
แต่ยูบอกว่าอาจจะประมาณนี้ เกือบจะไม่เอาแล้วนะหนูเกือบจะไม่เอาแล้วงั้นเรามาแกะ100
เออ
Disney Pixel ที่
ถ้าพี่ได้ให้เซลลี่เดียเดียต้องให้นี่พี่
ถ้าพี่ดิมได้เซลลี่หนูจะพาพี่ดิมไปจับมิกกี้เมาส์อีกหนึ่งตัว
กูเริ่มถอดใจกับมิกกี้เมาส์ละบอกตรงๆ
รอบนี้หนูจะจับให้ เช็คการ์ดหรือแกะเลยไหม
ไม่
เช็คการ์ดดีกว่า
เชการก็ได้เออ ไม่รู้เลยอันเนี้ยไม่รู้จริงๆ เพราะว่าเขาสุ่มมาแล้วด้วย ไม่หรอกมั้ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อะไรแล้วอันนั้นคืออะไรอ่ะ
ทุกคนเห็นยัง การ์ดอยู่นี่ไงการ์ดอยู่ข้างหลังนี่อุ๊ย
เอาเหรอ
มันมีไม้เท้าปูอัพ
ปูอัพ
ปูอัพ
แต่ปูอัพแกอ๋อปูอ
อัพนี่ปูอัพั
พ
ปูอัพก็ได้อยู่ปูอัพก็น่ารักอยู่
อ๋อปูอัพก็หนักเหมือนกัน ปูอัพก็หนักเหมือนกันก็ว่าอยู่
Thank you
ไม่ได้จบไป
ไม่ได้
สีฟ้ากูตกใจแล้วเมื่อกี้ ปะ
ไม่มันคือสีฟ้าอันนี้ทุกคนอันนี้คือไหนไป Pop Mart
หมดตัวละ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คนมันไม่ได้อ่างอาบน้ำ วันนี้เข้ามารอบที่4ละ ลากันไปเพียงเท่านี้ บ๊ายบายดิ
เปิดแล้วนะ
Last one ซ้ำเหรอ เอาดีๆ
ตามสามตัว
ตัวไหนไหนดูดิ เฮ้ย เราชอบตัวนี้เหรอ คนอะไรมันจะสวยซ้ำสวยซ้อน